สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โปรเจกต์ดินแดนเดือน จากลองฟาร์มของเรา วันนี้จะพามาดูวิธีการ เลี้ยงไส้เดือน วิธีการเตรียมการเลี้ยงไส้เดือน เริ่มจากอันดับแรก นี่คือไส้เดือนที่เราเลี้ยงมา 1 เดือน นี่คือมูลที่เราได้มา ประมาณ 40 โลได้ แล้ววันนี้ผมก็จะเอาไส้เดือนที่แยกมาเนี่ย เอาไปลงสวนนะครับ เนี่ยเหล่านี้ bedding ของเราที่เราใช้เนี่ยเป็น bedding ที่มาจากวิธี pre-compost คือการหมัก 14 วัน ซึ่งเขาบอกว่าวิธีนี้จะทำให้ bedding ของเรามีสารอาหารครบถ้วนมากกว่า มูลที่ได้ออกมาก็จะมีคุณภาพมากกว่า ที่สวนของผมจะเลี้ยงเป็นบ่อซีเมนต์ พอหลังจากที่ผมได้ลอง พิสูจน์ดูแล้วว่าพบว่าที่พอเอาไปลงเลี้ยงบ่อซีเมนต์นั้นตัวมันใหญ่กว่าเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาเซตนี้ไปดู ครั้งที่แล้วคือเอาไปแค่นิดเดียว โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่า เป็นจำนวนไส้เดือนที่เราได้ จากการเลี้ยง 1 เดือน มันก็จะอยู่ข้างบนกันแหละ เพราะว่ามันเป็นมูลทั้งหมดแล้วในนี้ ส่วนนี้เป็นมูลที่เราได้ เดี๋ยวจะทำการร่อนละเอียดอีกทีหนึ่ง แล้วเอาไปลงต้นไม้ โอเค ผมจะเดินทางไปสวน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่น กำลังจะเดินทางไปสวน นี่คือไส้เดือนที่เตรียม มาดู ต้องเอาไว้ในรถเพราะว่าข้างนอกอากาศร้อนแดดแรงมากเลย แล้ว มันจะทำให้ความชื้นอะไรอย่างนี้หายแล้วไส้เดือนจะ ตายกันหมด จะน็อกแสงแดดได้ แล้วก็จำไว้เลยเวลาขนส่งไส้เดือนให้เอาไว้ในรถตลอด นี่อยู่ที่สวนของผมแล้ว จะ พามาดูไส้เดือนที่อยู่ที่ผมเอามาเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ที่บอกว่ามันตัวใหญ่ขึ้นเยอะมาก นี่คือบ่อซีเมนต์ของผมให้ดูจริงมีเยอะ เหล่านี้ดูกันว่า ในนี้ไส้เดือนตัวใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวหาก่อน จริงๆตรงเนี้ย มันเคยโดนมดขึ้นไปครั้งหนึ่งแบบมดดำบุกแบบเละทุกอย่างเลย ไส้เดือนก็เลยหายไปเยอะมาก คือตายไปเยอะมาก อันนี้ผมหาไส้เดือนไม่เจอเลยเนี่ย ไม่ใช่มันหนีไปหมดแล้วเหรอ ไม่มีไส้เดือนอยู่ในนี้ มันเกิดอะไรขึ้นครับ เดี๋ยวลองดูอีกอันหนึ่ง โอ้ นี่อยู่นี่ นี่เลย ดู อุ๊ปส์ ดูขนาดน้องเดือน ที่ลงในบ่อซีเมนต์ คือตัวใหญ่มากจริงๆ แล้วแบบสีสวยด้วย นะครับ นี่ ตัวใหญ่มากจริงๆ เนี่ยดูสิ ดูแต่ละตัว นะฮะ สุดยอด บ่อซีเมนต์ที่ผมเตรียมไว้จะเลี้ยงไส้เดือนก็ดูการวางบ่อคือต้องเอียงนิดนึงเพื่อที่เราจะได้ระบายน้ำได้เดี๋ยวมาดูสภาพบ่อ นี่ครับก็ประมาณนี้คือเป็นบ่อความกว้างประมาณ 80 เซนผมจะเอา bedding ที่เราเตรียมไว้แบบ pre-compost มาลงในบ่อซีเมนต์นี้เดี๋ยวผมพาไปดู bedding พามาดู pre-compost ที่ ผมทำการหมักไว้ 14 วัน เราหมักไว้แบบนี้ ในช่วงแรกที่หมักมันจะ ร้อนๆหน่อยนะครับตอนนี้มันเริ่มเย็นละเหมาะสำหรับการเอาไปเลี้ยงไส้เดือนแล้วนะเราจะเอา bedding ตรงนี้ไปลงที่บ่อซีเมนต์ที่เราเตรียมไว้บ่อละกระสอบ ผมได้ทำการยก ปุ๋ย pre-compost ของเรามาวางเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็จะเอา pre-compost ของเราลงในบ่อซีเมนต์ พร้อมกับ เติมน้ำเข้าไปอีก3 ลิตรนะอันดับแรกต้องทำการ ปิดฝาบ่อก่อน เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะรั่วออกมานะครับเราปิดฝาบ่อเข้าไป เรียบร้อยเราก็ เท pre-compost ลงไป จะอุ่นนิดนึง ซึ่งพอมันอุ่นนิดนึงไส้เดือนอาจจะยังไม่ชอบ นะครับนั่นก็คือเป็นสาเหตุที่เราเติมน้ำ นะยิ่งเป็นน้ำเย็นๆนี่ยิ่งดีเลย เทเข้าไปให้ทั่ว เติมน้ำในปริมาณ3 ลิตร พอครบ3 ลิตรแล้ว เราก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันเดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์แป๊บนึง นี่คืออุปกรณ์ของเราจอบ คลุกเคล้า ให้ความชื้นกระจายให้ทั่วนะ ประมาณนี้ นะพอได้ความชื้นที่พอดี เดี๋ยวเราจะลองเอาไส้เดือนมาพิสูจน์ดู เดี๋ยวเอาไส้เดือนมาลงดูนะครับว่ามันจะมุดลงไปในดินไหมแล้วชอบไหมผมไปเอาไส้เดือน ขนาดจัมโบ้ที่ผมโชว์ให้ดูตอนแรก นะดูสีสวยมากเดี๋ยวจะเอามาลง bedding ดูนะครับ โอ้โหตัวใหญ่มากเลย สังเกตไหมเริ่มมุดแล้ว มุดลงไปอย่างรวดเร็ว นะครับ แสดงว่า bedding เราพัก ไส้เดือนทำการมุดลงไปเรียบร้อยเดี๋ยวลองมาดูอีกรอบหนึ่ง นี่ครับเริ่มไปละ เดี๋ยวผมจะเอา pre-compost ลง บ่อซีเมนต์ที่เหลือ ตรงนี้ 12 บ่อ ตรงนู้นอีกประมาณ 10 บ่อ นะครับ เอาลงให้หมดแล้วก็เติมน้ำให้ครบทุกอย่างแล้วเดี๋ยวจะเอาไส้เดือนที่ผมเตรียมจากบ้านเอามาลง ก็กำลังเตรียมอยู่ใกล้เสร็จละ แต่ตอนนี้ผมจะให้ดูสาเหตุที่ผมต้องทำปุ๋ยหมักแบบ pre-compost แล้วผมไม่ชอบใช้ขี้วัวนะครับ นี่คืออีกหนึ่งสาเหตุ คือต้องบอกว่า สาเหตุ <laughs> มีเห็ดมาขึ้น มันดูแลยากอะพอเป็นขี้วัว เดี๋ยวมด เดี๋ยวเห็ด เดี๋ยว แมลงเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวไปดูโซนที่เราทำเสร็จแล้ว นี่ก็คือไส้เดือนที่ผมเตรียมมา นี่นะครับ เราน้องไส้เดือน คือลองเทียบกับที่ให้ดูในบ่อซีเมนต์เห็นไหม อันนี้สีไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แล้วก็ตัวไม่ค่อยใหญ่ เดี๋ยวผมจะแบ่งกระจายแบ่งลงตามบ่อนะ ตัว กะเอานี่แหละ ไม่ได้แบบ อะไรเป๊ะมาก นะครับ เดี๋ยวจะลงอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนครบ ผมก็ทำการลงไส้เดือนครบทุกบ่อซีเมนต์แล้วนะครับ มาดู เห็นไหม นี่นะครับ ไส้เดือนตัวเล็ก ลงไปเดี๋ยวเรามาดูกันภายในเวลา 1 เดือนว่ามันจะตัวโตแค่ไหน จะเท่าบ่อที่เราเคยมีไหม เราจะได้มูลมากเท่าไหร่ ส่วนตอนนี้เราเหลืออยู่อีก1กะละมัง กะละมังนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปเลี้ยง ใส่แบบกะละมังอยู่ในบ้านอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าเพื่อกันไว้เผื่อเกิดพายุเข้าอะไรแล้วแบบในซีเมนต์มันตายหมด เราจะได้เหลือสำรอง โอเคครับ นี่ก็คือห้องที่ผมจะเลี้ยงไส้เดือนไว้ในบ้านสวน เกิดที่บ่อซีเมนต์แบบ เป็นอะไรขึ้นมาจะได้แบบมีตรงนี้สำรองนะครับ นี่ bedding ที่เตรียมเราเดี๋ยวยกมาวางไว้ตรงนี้ นี่เป็นไส้เดือนกะละมังสุดท้ายนะ เดี๋ยวผมก็จะเฉลี่ยลงเหมือนเดิม 5 กะละมังทั้งหมดแล้วเรามาดูกันว่า ภายในเวลา 1 เดือนนะครับ จะเป็นยังไงบ้างสำหรับตรงนี้ เดี๋ยวจะได้เปรียบเทียบขนาดระหว่างในนี้กับตัวที่อยู่ ในบ่อซีเมนต์นะว่ามันแบบตัวเล็กตัวโตต่างกันแค่ไหน นะครับ ใส่ลงไปเลย ข้อควรระวังในการเลี้ยงไส้เดือนหลักๆคือมดนะครับเราต้องหาวิธีป้องกันมดให้ได้ โอ้ รู้สึกในนี้ก็ตัวโตเหมือนกันนะ เรียบร้อยทุกอย่าง อันนี้ที่ผมเตรียมไว้ในบ้านนะครับ เดี๋ยวพาทัวร์สวนรอบสุดท้ายแล้วกัน นี่คือที่เตรียมในห้องมี 5 กะละมัง เราจะออกไปดูข้างนอกกัน ตรงนี้เป็นบ่อซีเมนต์เซตแรก มีอยู่ประมาณ10 บ่อ ตรงนี้แหละที่โดนมดขึ้นไปนะมดขึ้นแบบเละมากแต่ก็ลองดูอีกรอบหนึ่ง รอบนี้เราระมัดระวังมดมากขึ้น ต่อมาเป็นโซนบ่อซีเมนต์ที่ผมลงวันนี้ คือตรงนี้มีจำนวน 12 บ่อทั้งหมด ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะดูแลทุกวัน เรามาดูว่าจากไส้เดือนตัวเล็กกลายเป็นตัวใหญ่ไหม โอ้ มันมีตัวอะไรไม่รู้ตามผมมา ตรงนี้จริงๆผมจะทำเป็น ตรงนี้ผมจะทำเป็นฟาร์มสลัด โดนเจ้าตัวนี้มันหาเรื่องผมอยู่ว่ะ ไว้มาติดตามผลกัน อย่าลืมว่านี่คือโปรเจกต์ดินแดนเดือนจากลองฟาร์มนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้พบกับผลิตภัณฑ์ของผมเร็วๆนี้ครับ ไว้เจอกัน Cheers.